แม่ เอฟ ซี โอ้ยเฮ็ดคือเฮ็ดคือเบ้ยเพราะว่าได้จกมาแบ่งพันละซาน ปุ่นปุ่น เปิดกระเป๋าใดก็หาจกหาบ่มี
แสนหนึ่งสั่ง
โอ้นี่นะ
สักวันหนึ่งต้องเป็นของข้า
ปุ่น ปุ่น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 แม่ เอฟ ซี เบิ่ง ปุ่นโอ้ยปุ่นปุ่น เว้ย
ลงไหนวะตะดอง ตอนนี้แล้วนี่ห้ามดีวะ
คันนี้บ่งามตะเลินโอ้งามแห้งกว่าวะ
ถ้ามันเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะลูกรักนะเป็นช่วงนี้บ่
แม่
ครับเป็นตรงนี้แหละครับแต่งให้จังซี่แหละ
เอาบ่
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับผม อ่านะครับตอนนี้นะครับภารกิจสามหนุ่มนะครับมีพ่อเจ๊กครับผม
สวัสดีครับผม
อ่าส่วนด้านหลังครับ
สวัสดีครับ
อ่าสามหนุ่มกันนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับจะไปเที่ยวไหนกันรอติดตามนะครับการเดินทางของอ่าสามหนุ่มนะครับ ไปแอวสาวหรือว่าจะไปไหนกันนะครับรอติดตามกันอ่าภารกิจนี้นะครับ ไปเที่ยวกันนะครับผมรอติดตามกันไปเรื่อยนะครับผม ไปซื้อรถจะไปเสียข่อยจะหน่อยนะตาเจก
ข่อยไปเสื้อเจ้าดอก
อ่า
เจ้ารอ เจ้ารอตัวข่อยหลายเทื่อหรอกข่อยเสื้อเจ้าหรอก
เอาจังซี่ จะตะพดเจ้าก็ที่ซื้อรถเป็นบ่
ซื้อแล้วเนาะ
นั่น
ข่อยไปเสื้อดอกบุเจ้า
ข่อยประกันที่ไปจองอ่ะ
มีแต่เจ้ามีแต่หลอดสีสนุนไส้ข่อยอะล่ะ
เอารอได้แต่เจ้าเด้อแต่ว่าสำหรับข่อยบ่รอเด้อต่อดองข่อยก็เดี๋ยวคนละคันนี่มันบ่ต่อดอง
เอาแล้วเนาะคันถือใจเด้
เออไป
ทำมาถือใจซื้ออะไรมันบ่ทันเห็นคันถือใจเนาะ
เออ เออ
ต้องไปจองไปเบิ่งไว้ก่อนเหรอ
รอ
เออ
รอจะตัวกันนี่แหละ
เอาตัวยังถ้ามึง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าเฮาจะไปไสกันแน่เฮาจะไปไสกันแน่ถ้าเบิ่งเด้อซั่น
มันสิแม่นแท้บ่ เออ
คันถือใจก็ไปจองไว้เฮือน
เจ้าเทื่อๆก็รอตัวข่อย
เออ เอาตัวแต่เจ้าแหละตัวเจ้าไปหาเห็ด อันนี้เขาว่าได้ตัวเจ้าไปหาเห
ตัวไปใส่กับตัว็ตัวตัวข่อยไปเที่ยวสตึกไปหาร้านอะไรรถซื้อๆดอกนี่
ด ไปยัง
อืม
เอา
เจ้า
เอาเจ้าตะค่อยมึงว่าข่อยตัวคือบ่ตัว เอฟ ซี นะครับรอติดตาม
โกหกผมเหมือนเดิมเลยแม่ เอฟ ซี เสื้อผมรถ
เอา
ตะเลินหัวล้านนั่น
อ๋อ บอกว่าเสียเอา
เอารถเขาใหญ่กว่าเด้น่ะ
มัน
รถใหญ่กลัวไปยังอะไรท่านผมท่าน
มันจะเป็น มันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเอารถทัวร์มาจากไหนนี่
รถทัวร์มาจากกรุงเทพ
มาเที่ยวมาเที่ยว
ฮะ
รถทัวร์มาจากบุรีรัมย์ไม่ป้ายบุรีรัมย์
โอ้ เขาออกมาจากไหน
ก็ออกมาจากในศูนย์เนี่ย
เออ
เออแล้วเขารถทัวร์มาจากไหนก็จากบุรีรัมย์คุณว่านี่งี้เนาะ
เขามาทำอะไร
ก็มาเที่ยวมาดูช้างแสดงครับเออ
โอ
แล้วคุณถามผมว่ารถทัวร์มาจากไหนผมว่ามาจากกรุงเทพหรือบุรีรัมย์มันดูป้ายทะเบียนเขา
้ เออคุณขับดีๆนะครับรถนะครับเดี๋ยวคุณฟงมาทางนู้นนะครับ
ยอดครับสุดยอด
โอ้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อครับ พ่อดาวจะซื้อจริงหรือไม่นะครับก็รอติดตามนะครับ ว่าจะชอบรถแบบไหนนะครับเอาจริงนะวันนี้นี่เตรียมตัวแบบโอ้โหดูพายกระเป๋านะครับ เสียเสียดาวครับเสียดาวเสียดาว โอ้โห
เราแห้งหลายแต่
ที่เราจะไปดูรถกันนะครับ เดี๋ยวพ่อดาวพูดให้ฟังนะครับ คลิปนี้นะครับ อ่าคลิปที่แล้วนะครับ ผมมาอ่าทำธุระเนาะนะครับ ไปอ่าช่วยงานนะครับ อ่าพอดีเพื่อนญาติเสียนะครับ นะครับ แม่ของอ่าเพื่อนเสียนะครับก็เลยไปช่วยงานแล้วก็กลับมานะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เลยมา ดูรถไว้นะครับก็วันนี้ก็จะไปดูอีกนะครับ เชื่อไหมเสียดาวนะครับ จัดเต็มนะครับ เสียดาวจัดเต็มเพื่อพ่ออยู่แล้วพ่อชอบเบิ้ล รอติดตามนะครับพ่อดาวชอบสีไหนราคาไหนนะครับ รอติดตามกันครับผม ในที่สุดก็ถึงแล้วบาทเนี่ยเฮ้ยผุดรถก่อยรถก่อย เฮ้ย งามคักงามคักอู้
เบิ่งเบิ่ง
เหมือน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 มันเด็กเห็นของเล่นนะครับ อือ อ๋อ ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไรนะนี่อยู่ทางพาดจุมพล
ธีรพงษ์
อุ้ย
เมื่อ
งั้นบอก
ธีรพงษ์
ชื่อธีรพงศ์บอก
เอ่ออูธีรพงษ์
<laughs> เจ้าเลือกซอยข่อยในเด้อถอดอง
ครับผม
เออมากแบบใด ไอ้ชาวตะเก๊ก
เจ็กเล่นกลับบ้านแล้ว
ไอ้หลัง
บอกกล้าเบิ่ง
ไปไหนมากราบมึง พานงามเลย
เราเห็นรถงามเราตกใจ
ไป
เราไปอยากได้ไปให้เลือกทีนั่นเด้อ
เดี๋ยวผมพาเที่ยวชมนะครับเอฟ ซี
ใช้ทางเขาทาง
ฮะมาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยจะเจ๊กไปทางนี้
มาพี่มาพี่ เดี๋ยวดูร้านก่อนนะ ร้านอะไรนี่ โอ้ ครับ อูธีรพงศ์การช่างซื้อขายแลกเปลี่ยน รถยนต์มือสองและรถดำ โอ้โหโฆษณารีวิวให้ด้วยนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์
จะเจ๊กไปทางนี้
อ่ะตอนนี้พ่อดาวก็พามาดูที่ร้านชมอีกครั้งนะครับ โอ้โหมีแต่รถสวยๆเลย สวยงามมากเลย ขออนุญาตเขาด้วยนะถ่ายคลิปนะ โอ้รถลากคันนี้ คนรถเกี่ยวรถอะไรได้เลย อ่านะครับ สวย เอาไปหลากสร้างเขาเดี๋ยวบอนี่ทอทอดอง
ได้แล้วเนาะ
สิบสองหล่อเลยนี่
สองล้อ
เอ
สีเขียวอีกต่างหาก
อฮะ
สีเขียวคือลูกเขียวเขาเลย
โอ้สีเขียวคือเบอร์เขียวเขาเลย เก็บงานละเอียดดีไหมนี่ โอ้ สวย เลดนะนี่ เลดซุปบ่
ตักแล้ว อะไร
ดูตัวนี้มาจากนอกเลยบ่
โอ้งามเลย
เออ งามคักเลยฮะ
ได้บ่ อยากได้บ่
อยากได้เหรอ อาถู
เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
โอ้ยบ่ถือกันสิเอามื้อนี้ละ
เอาเอามานี่สิ
แม่นพอเอาจะเอามื้อนี้ละ
โอ้
เออยอดเลยว่ะ
ร้านนี้ลายลายแต่ฮีโน่เลยตัว
นู่ซีรีส์เจ็ด โอ้ ใช้เจ้าของอู่ พอดีมาดูรถครับ ครับอยากได้สิบสองล้อ สิบล้อก็ได้ ฮะ ครับ โอ้ยงามครับ เนื้อดำ
รถดำ
โอ้ตัวนี้ขนสร้างอะไรตัวนี้
เออ
เอ้ย
ให้เอาให้ตะเจ๊กเอาไปคนละเลิบ
งาม ฮะ
ให้ตะเจ๊กเอาไปใส่เลิบ
เออ
พอดีละก็มีกับเลิบ
การเลือบดิ
อืม
สวยงามมากเลย เจ๊กมานี่ มาพี่คันใดมาเรียกซอยเนี่ย ฮะสวัสดีครับ
อู้นี่นี่นี่ตะเด้อนี่
เดี๋ยวให้มึงละเอียดละเอียดอีกก่อนจะหน่อย
ครับครับ
มันนั่นคือสงสัยสงสัยอยู่
ครับนั่นแหละคันหนึ่งผมเอาไปเปลี่ยนเป็นอัน อันอันใส่เป็นสิบสองล้อแล้ว
สิบสองล้อ
เจ๊เหลือเหลืออยู่คันหนึ่ง
เหลือเหลือเหลือสองคันนี้
ว่าแต่นำว่าแต่นำของมาอีก
สองคันหนึ่ง
ว่ามีคันมีคัน
นำเขามาอีก
วันนั้นบริษัทเนี่ยมึงตัวอย่างนะอย่าไปมึงนะ
อีกคน
ครับครับเพื่อนผมไม่
มึงก็คักมึง
สี่แค่สี่ครับแต่งหน้าผมเป็นสี่
อืม ตอนนี้แล้วนี่ห้ามอยู่ว่ะ
คันนี้บ่งามตะเลินโอ้งามแห้งกว่าวะ
แต่มันเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะลูกรักนะเป็นส้มนี่บ่
แม่
ครับเป็นตุ้งนี่แหละครับแต่งให้สี่แหละ นั่นแหละ
เอาบ่
ครับ
เทเลอร์
อันนี้เป็นทั้งเทเลอร์เป็นทั้งหัวลาก
เอาคันนี้บ่หัวหน้า
จดไปรู้แล้วว่ามันคือจังเก่าๆนี่
อันนี้เพิ่นจองไว้ปีนึงแล้ว
จองไว้ปีนึงแล้ว
ครับจ่ายไว้แปดแสนนี่
บัดนี้คือบ่ คือบ่มาเอาฮะ
จ่ายไว้แล้วแปดแสน
ได้ไปแล้วแปดแสน อันนี้ อันนี้จอดไว้ปีนึงแล้วเป็นรูปลักษณะที่
ครับนั่นแหละ
ไปทะเบียนสารคามเลย
ถ้ามึงจะได้ละมึงพ่อสอมึงจะได้
เขาเพิ่นสิเอาแล้วอันนี้ไปโอนโอนโอนไปแล้วเพิ่นบ่ทันได้เอาไปเพิ่นทาหาง
งามบ่
กำลังอันสั่งหาง
งามงามงาม
มึงไปสิพด
งาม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 
เอาคันใดเลือกเอาเด้อ มักบ่ อู้
มาดู ว่ามัน
โอ้
มึงจะได้ละ
คันเอาเป็นสิบล้อเอาคันหลังนั่นเลยครับ
ถ้ามึงจะได้ละมึงเพียงมัน
เบิ้งเครื่องก็ยกหัวเบิ้งครับนั่นแหละ
บ่ แล้วเขาได้จากโลกมึงจะได้ตอบตาดอง
นี่เขาเบิ้งอยู่
ถ้ามึงจะได้
เลื่อนไหมตัวเนาะ
เบิ้งไม่
ขั้นนั้นเรื่องเนี่ยอะไรกันเลย
เพื่อจะได้เสียง
ใส่จอใส่ยังไง
เอ้ย
ฮะ
มันมองเหยียบนี่ก็กินขาดแล้ว
แม่นบอก มองเยี่ยมนี่นะ
มีมองเหยียบนี่ก็
โอ
สุดย้อดแล้ว
ไม่ได้คุณกันคุณกันแบบนี้
ภายในก็สวยครับแม่ดีโอ้โห งามบ่หัวหน้า
งามงามงามอันนี้แค่เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง
เออวันนั้นคนไม่ได้มึงละเอียดปานใดมือนี้ก็จะมา
เขา อันนี้เขาจ่ายเงินมัดจำเรียบร้อยแล้วคันนี้
เอาเดี๋ยวมา
อันนี้เขามันสร้างเงินอ๋อ ไอ้ไงเนี่ย
แต่งไงจังสิละเตี้ย
ครับ ในรอดได้ไง
อันนี้เป็น หัวลากนะ หัวลากนะครับสองโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาพุทธ
เดี๋ยวขึ้นเลยพาขี่เล่น
โอ้บ่บ่บ่พี่ดอก
ฮะ ว่าอยากชี้อยู่แล้ว
นั่นแหละมาพาขี่เล่นรอบนึงขึ้นไปไอ้เจ๊ขึ้นไปมา
ไปไปไป
ขึ้น คอยบ่กล้าขึ้นดอกคอยย่านกลัว
เอาแล้วครับของจริงนะครับนี่ โอ้ ของจริงนะนี่
สีเขาเลือกได้สี
ฮะ
สีเลือกได้
สีสีเลือกได้ไปแล้วเลือกสีรถเนี่ย
เลือกสีรถได้ครับ
อันนี้คือจออย่างนี้
โต๊ะโทรทัศน์ แอล อี ดี มีหนังไงเบื้องหน้า
โอ้เย็นช่วยๆเลย เดี๋ยว
โอ้
อ่ะ เอาแท้บ้านนี่โอ้ประธานนอนมนต์เถอะพด
สาธุเด้อสาธุ
ได้แท้ละกันว่าเอามาจำไว้ให้ไหนครับนั่นแหละ
ได้แท้ละถ้าเสียว มาจำไรไปได้ครับนี่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ครับ
โอ้ย
เฮ้ย
บ่ได้เอาหลาย
มันบ่หลายไปในตัวแสนหนึ่งนี่
ครับนั่นแหละ
เงินมัดจำบ่บันไดดอก
ครับนั่นแหละ
อ๋อเงาปานนี้เลี้ยวได้ซิวะ
เลี้ยวได้เลี้ยวได้
ประตูประตูบ่วิดตั้ง
บ่วิดบ่
บ่วิดบ่วิดเดี๋ยวหาตึก
บ่บ่วิดบ่วิดบ่วิดอีหลี
บ่วิดบ่วิดเดี๋ยวให้ตึกเจ๊กตึกเจ๊กมาเปิดให้ตึกเจ๊กเปิดประตูให้
เป็นหยัง บ่บ่บ่มันเปิดบ่ได้
ได้สำนั้นนะ
มันเอียงดิ เดี๋ยวผมโยกอีกหน่อยนึง
เรามันได้สำนี้
เอาลูกน้องลูกน้องเปิดประตูได้ไหม เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว บางนึง
โอ
มันเหลี่ยม้ตาแนมบ่เห็น
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับนี่
เครื่องสามร้อยยี่
สามร้อยยี่ เอาไปนี่ผมคุยราคากันได้ป่ะนี่
เออ
ราคานี่มันที่ผมถามไว้มันล้านเท่าไหร่ก็
อะ
ล้านเท่าไหร่ก็
ตัวนี้ล้านสี่ครับ
ล้านสี่
ครับ
อ่าพร้อมกระบะแมันบ่
อันนี้ได้สภาพมันสี่ล้าน
บ้านบ้านว่าอยากได้เป็นคนสร้างอะนะที่คุยกันไว้เออ
โอ้คนสร้าง พี่เฮ็ดกระบะมันบอก
แมน
แม่
เฮ็ดกระบะคอกสูง
พอกสูง
คอกสูงเผาเดียว เผาเผาเดียวสองเผา
สองเผา
สองเผา โอ้สองเผากันเฮ็ดกระบะคอกสูงอยู่ล้านห้าครับ
ล้านห้า
ล้านห้า
นั่นแหละ พร้อมเลือกสีเลือกหยังได้ครับ
ถ้าผมมารถมาเทิร์นดิ
รถมาเทิร์น มันต้องเบิ่งตัวรถก่อนรถรุ่นไหนจังไหน
ของผมมันอ่าสิงห์ไฮเทค
ตีราคา นั่นแหละ
สิงห์ไฮเทค
ส่วนหลายบ่ค่อยได้รับเทิร์นนะกำไรมันบ่ฮอดรถเทิร์น
บ่ ว้ายข่อยว่าอยากได้อยู่ว่าจะเอารถมาเทิร์นเอานี่แม่ ว่าจะมามึงไว้ก็สิจองไว้แล้วมื้อนี้
เออนั่นล่ะถ้าเอามาเทิร์นก็ต้องตีราคากันครับต้องเบิ่งรถตีราคากัน
อ๋อครับผม
เออ
แล้วไปฮอด
มันมันดังยังติดติดแล้วก็ใส่เข็มขัดดิ
อันนี้อันอัน จี พี เอส บ่ได้รูดบัตร้ครับ
โอ
อืมเสียง จี พี เอส
เปิดประตูก็ห้องเลยนะ
บ่สตาร์ทเครื่องมันห้องเลยจี
โอ้ยภายใน
พีเอส
ตั้งแต่พอเห็นมันดังตีติดตั้งแต่เปิดประตูขึ้น
ไหม
บ่อัน จี พี เอส ครับ
จี พี เอส จี พี เอส โอ้ลองมาฮอดพี่ตัวนี้แม่
ต้องอยู่ครับบ่อยู่บ่ได้
จับดีเดียวจุ๊จุ๊จุ๊
โอ้โห สาธุเด้อพี่ทองเลยโอ้โหมาเด้อจะได้ขี่รถงามๆสิละ
เนี่ย เอาแท้ละบาดนี่มื้อนี้ละพ่อดาวจะ
เอาละ เอาว่าเจ้าจะพาข่อยมา
เป็นหยัง
มาแล้วมันเป็นกิเลส
โอ้ยก็ยังว่าคนที่มาเอาเนาะมาสองรอบเลย ยังคนที่เอาเนาะ
ว่าจะเอามาเทิร์นกับเขาว่าเขาบ่ค่อยอยากเอาเทิร์นอีกเว้ยไปที่ได้ตีสิ
อู้
เอาได้เอามากก็มาจอดเลยผมจะได้มีโอกาสขายแต่ละกันตีราคารถของเจ้า
อู้จ้ะ อ่า พวดอ่ะ
เออ
โอ้เรียนแม่
ออกไปเอ้ย อันนี้เฮ็ดเสร็จแล้วนะนี่ตีทะเบียนตียังเรียบร้อยเลยมั้งครับ
ครับเรียบร้อยครับร้านหามีทะเบียนให้ สุดโอนร้อย
โอ้ลอย
ครับ
โอ้
มีเจ็ดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยครับ
เอ้ยหอดเป็ด ยอดเลย
ไอ้ล้านหานี่สิได้เจ็ดเครื่องสามร้อย
อันนั้นเครื่องสี่ร้อยกันเจ้าเอาอ่ะ
เครื่องสี่ร้อย
เอา สี่ร้อยสิบสี่แรง
สิบสี่แรง
ครับ
เดี๋ยว
สี่ร้อยสิบสี่แรงอ่ะขั้นหลังอ่ะ
โอ
แต่ขั้นห้น้าเครื่องเท่ากันสามร้อย
อ่า อ่าอ่า
สามร้อยแปด
แล้วข้างหลังจะสี่ร้อย
ครับ ครับ
อันจักเผาอ่ะ
เท่าเดียวครับตรงนั้น
เผาเดียว
ครับแต่ว่าคันพี่เอาสองเผากับสียัดสองเผาให้
อ่า อ่าเอ็ดสองเผาให้ได้เนาะแต่ว่าราคาอยู่ล้านหา
นั่นนะ ได้ ครับอยู่ร้านหาพร้อมกระบะ
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่า ได้ เอาแต่ตาดองมาดิเฮ้ยขนาดเครื่องสามร้อยยังซ้ำนี่
อ่า
โอ้ อ๋อ
เครื่องสี่ร้อยเนาะเครื่องสี่ร้อยสิบ่บินคือเครื่องบินติพะไงเด้อ
โอ้
ครับ
กล้าเหยียบบ่เต็มที่
โอ้ยอย่าว่าเถอะไปคน้
เอ ย เจ้าเจ้าเจ้า
ไปคนเดียว
เลี้ยวได้เลี้ยวได้คือรถสิบล้อเฮ้าเนี่ย
โอ้ อันนี้เกียร์อะไรนี่
อันนี้ออกเกียร์สี่บนแล้วของหนึ่ง
โอ้
โอ้เครื่องรถรถนี้แล้วเนาะรถเบาเนาะ
เออ
โอ้ยเจ้าซื้อฮอต สี่ร้อยปานนั้นดาวตัวต้องปั้นเลยเจ้า
ว้ายเดี๋ยวไปมึงกันนะครับเครื่องสี่ร้อยนะครับซีรีส์เจ็ดแม่นบ่
แม่น
อ่าสองเผาราคาอยู่
ล้านห้า
ล้านห้า
ล้านห้าอ่า อ๋อแลนด์มา โอ้ โอ้
ดาวสิ ถ้าแต่ขับรถเองมาแต่รถเครื่องใหญ่ใหญ่ไปแล้วดาวลอยจากรถที่ไหนล่ะ
เอาเอาเหยียบน้อยๆก็ได้ไม่ต้องเหยียบแห้งครับ
โอ้ โอ้ย
คุณตาเจ๊กวนรถละคุณ
โอ้ยสุดยอดดีเลยพี่น้องเอ้ย
เออ มันนี้ผมรีวิวร้านให้เจ้าให้พร้อมเด้อ
ได้ได้
ก็
ครับยินดีครับ
นะครับอูธีรพงษ์การสั่งนะครับ
นั่นแหละ
มาแวะเมืองใดนะครับเด้อ
มันเป็นอย่างครับ
อ่าคนติดตามอ่าสร้างข่อยตอนนี้กำลังสองแสนคน
ครับนั่นแหละครับ
นะครับครับมีผู้อยากได้ผู้ท่านผู้ชมเพิ่นอยากสนใจ
ครับได้ได้ได้สั่งได้ครับพี่
อ่าสร้างได้
รถอยูนี่ส่วนหลายเขาสั่งเฮ็ดเอา
สร้างให้เอา
ครับนั่นแหละ
อ่ะลงบุญวาสนาเจ้าได้ขี่ซ้ำนั่นละ
โอ้ย น้องเอ้ยหอยหมานเด้อ
ลงได้ว่าตัวดอง
ตกออกคิวอ่ะ
ตายเลย ตาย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 หอยเอ้ย ความสูงมากเอาเหยียบบ่มี
ไอ้เขา
ฮะ
ไอ้เขา
ไอ้เขาเห็นหยังโอ้
โอ้
ย
โอ้เดี๋ยวว่าเคยได้ขี่รถไงรถงามดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปมึงนะครับไปมึงขั้นที่ว่านะครับที่พ่อดาวสิเอานะครับ เพิ่นว่าเครื่องเครื่องสี่ร้อยวัดที่ไอ้
ครับแม่นะครับ
โอ้
ข้างหลังอ่ะเครื่องที่ร้อย
ตายเลยข่อย
ที่ร้อยที่แรง
เสียงที่ร้อย
สี่ร้อยสิบสี่แรง
ที่บอกเอาตี
แต่ข้างหน้าคือตัวนี้ ข้างหน้า นี่ของเก่ามันสามสี่สี่อันนี้สามร้อยสี่
ตอนนี้เมื่อกี้เราไปลองลองดูแล้วทีนี้เรามาดูรถที่พ่อเรือนว่าจะมาเอาเด้อแม่
ตัวตัวนี้ที่ตัว
เอฟ ซี โอ้มาขั้นไหนก็สตาร์ทเครื่องไอ้เบิ้งรถเจ้าของร้านคือจังใจดีเถอะ
แม่นบ่พ่อ
ฮะ
แบตหมด
ว่าไปยังสร้างมันดู
ตัวนี้ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกันตัวนั้น
แม่ เอฟ ซี ครับดู
สามร้อย
ตัวนี้ตัวนี้สามร้อยยี่
พี่ทองจะมีบุญวาสนาได้ขี่แบบนี้บ่ให้จะได้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ที่ถามกันไปว่ากันไป
ก็ราคาคือกันคันพี่เอา
ราคาสำคัญ
อันตัวนั้นเฮ็ดได้เป็นสิบล้อ
แต่ ตัวนี้ได้เป็นสิบล้อ
เฮ็ดได้เป็นสิบล้ออันตัวนั้นเฮ็ดได้เป็นสิบล้ออันนี้เฮ็ดได้เป็นสิบสองล้อ
เนี่ยมันต่างกันไปไหน
ก็ต่างกันที่ว่าค่าหนาดิ
โอ้บ่
อืม
แต่ว่าแต่ผมยกตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นขั้นหนักเอาสิบสองล้อมาเลยสิ
ได้แต่ว่าต้องซื้อชุดใหม่มาแล้วก็ถอยบนนี้
แต่ยังตะเลื่อนจะมักโตตัวหลังนี่บ่
ตัวหลังแล้วสิบโล
ตัวหลังแล้วเครื่องสี่ร้อยเนาะที่หลังขั้นที่เราไปมาเอานี่
โอ้ยจะไปเอายังไงแท้
ครับนั่นแหละกันว่าพี่เอา
ยังอีกเอาเอาเอา
แต่ได้เป็นสิบล้อตัวนี้
เล่นของเลยนะ โอ้เป็นของเจ้าแท้ โอ้ย
เย็น
เดี๋ยวเราไปเดินดูรถรอบๆของ
เอาแท้ได้อบัดนี้
รถน้องดาวเด้อเม
เอาเลยครับผม
เจ้าอันเท่าไหร่ก่อนฮะ
ฟซี
สิบห้าครับเป็นสิบล้อครับพร้อมกระบะครับ
สิบห้าพร้อมกับบัตรแต่คือว่าคือว่าอันตะกี้คือว่าสิบสองสองล้อ
ครับ สิบสองล้อตัวนั้น แต่ว่าคันเจ้าสิเฮ็ดอ่ะมันต้องถอยตัวนี้ออกไป
เออเข้าใจอยู่ แต่ว่าร้านร้านหานี่คือเอามาใส่ข่อยได้บ่
เอามาใส่เจ้า
เออ
แล้วตัวหลังอีกสองเท่าอันนี้มันต้องเพิ่มครับเพิ่มค่าน
แม่น อ่า
คือตัวราคารถอ่ะคันเอาตัวนี้เป็นสิบล้อ มันสิได้ราคาเดียวกันตัวนั้น
ล้าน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 ห้านี่ได้ทะเบียนพ่อ
ล้านห้าครับนั่นละ
โอ้ก็มาสิบสองล้อแต่แล้วเนาะ
สิบสองล้อเขาก็เฮ็ดได้
บ่ดอก
แต่ว่ามักนะ
มักสิบร้อยล่ะ
มักสิบล้อคือสิบล้อมันสิได้เป็นหัวหัวสั่นเนี่ยพี่เห็นบ่
ครับ
ถ้าสิบสองล้อมันเป็นหัวยาวนั่นล่ะ หน้ายาวหน้ายืด
สวยสวยสวย
น่าน่าน่ายื่น
หน้ายืด
อันนี้ขึ้นไปเบิ่งหน้าเท่นึงแล้วบ่ตะเจ๊กเออ
มึงแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นไปเบิ่งแล้ว
โอ้
รถข่อยเนาะ
คันเจ้าซื้อคันนี้ไปตะเจ๊กบ่ไปใส่ดอกตะลื่น
เออ
ไปเจ๊ขับให้เลยล่ะ
สิขึ้น
แต่เจ๊กเตรียมเอกสารให้ข่อยเลยเจ้า
เยี่ยงนี่เพิ่งไทยเพิ่งไทยอยู่นี่เลย
ไป
นี่ติดของมันเลย
ไม่คือมันไปอยู่ในป่าคือเถอะ
ตอนตอนตอนนั้นมันพันหกฝนตกมามัน
โอ้ยอยู่ในป่าค่อยเถอะ
มีบอกเคยเพิ่งไทยของนอกเลยของเอสเจ็ดร้อยเลยครับผมนั่นแหละ
ของของนอกเล่นบ่นี่
โอ้นี่ครับกล่องท้าย
ครับแมนแมนแมนครับ
มันจะไปใส่ได้บ่ล่ะมันคืออยู่จังซี่
โอ้ย กันใส่บ่ได้รถเคยขับออกจากลาดเลยดิ
มันของเก่าเนาะ
เนาะ
มันบ่ได้ของเก่าดิของนอก
<laughs>
นู่นล่ะ
ครับ
ว่าอาทิตย์น็อตสิ
ใส่
สิบน็อตขนาดสิบน็อต
ขนาดซิมน็อตมันต่างหากอันนั้นหมดโอ้ยเก่าบ้านหลัง
อันนี้มันยากจากเม็ดนี่
อันนี้มันยาวสองเมตรเหรอ
ปาด
สองเมตร
มัน
ครับขอโทษไป
บ่เขาต้อง
โอ้เขาเลื่อนล้อเข้ามา
มันเรียนรอกับมาเขาก็ตัดเอาตัวเนาะเนี่ยมันตัดเอาแค่เจ็ดแปดเมตรนี่ก็รู้แล้ว
เลื่อนล้อเข้ามามันสั่น ครับนั่นแหละ
เออ เจ็ดเม็ดพอแล้วกระบะเจ็ดเม็ดนี่สุดยอดแล้ว
เอากันนี่ละ ดีเรื่องใดยังเรื่องใด
ออกมามาติเก้ารถข่อยลงมา ไปเล่นรถข่อยอยู่ลงมาว่าจะเอาแล้วป่ะนี่
เอาคันนี้ใช่ตัว
อันมัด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 จำได้ก็
ครับ แสนหนึ่ง
แสนนึง
ครับนั่นแหละแล้วพี่บอกสเปคให้ยังไง
จักจัก จักจักมือป่ะนี่
มันก็ผมเฮ็ดภายในสองเดือนนี่แหละบ่แล้วบ่บ่ดน
ทะเบียนทั้งเรียบร้อยเลย
ตั้งทะเบียน
ทะเบียนก็ทะเบียนก็ ทะเบียน เอกสารมีแล้วให้แต่เฮาเลื่อนช่วงบอกกระบะครับนั่นเด็กเพิ่นมาแล้วเป็นบ่รถเฮ็ดทะเบียน นั่นล่ะ ก็ส่งมาอีก
ส่งเอง
ว่าว่าว่าจะได้สิบสองแล้วแต่ว่าใส่
โอ้บ่ดอกบ่หลายหรอกดอกบ่มีเงินเปลี่ยนยาง
แต่ว่าแต่ว่าเครื่องนี่
เครื่องเป๊ะอยู่แล้วครับเครื่องสี่ร้อยซีซีแรง
ถ้ารับประกันบ่เอาผมถามเนี่ย
รับประกันครับรับประกันเครื่องครับมันเล่นมาจากกรุงเทพฯวันนี้บ่ได้อะไร
บ่รับประกันนี่เจ้าสิรับประกันนี่โดนปานไหน
ภายในหนึ่งเดือนหลังการขายเจ้าครับไปโหลดเห็นมันมีปุ๋ยก็สร้างมันบ่เสียดอก
จักแล้วมันมันคือรับประกันน้อยแท้รถมันก็ราคาเป็นล้านเนาะ
บ่เสียครับ เออก็อยู่อยู่ใกล้กันก็มีหยังก็แวะมาอูได้บ่เป็นหยังครับผมนั่นแหละครับเออ
บ่ค่ะเออจังสิได้ก็รับประกันจัก จังจิรักจักปีนี่แม่โน้แลนไปกัน
เออก็ดูแลกันอยู่
เออ
อืมเห็นบอกเขาซื้อไว้ตั้งแปดแสนเขาไม่ยอมมารถไปเนาะ
เอาเอาอีหลีแล้วตะเลินเอาอีหลีแล้วคำเอวเอาอีหลีแล้วพี่น้อง
ให้ให้ดูแลอยู่นี่
เอฟ ซี
เพราะอันนี้คันเจ้าเพิ่นเอาสองเท่ามันบ่ได้เป็นถุงลมนี่มันเป็นแหนบนี่
คุณ
บ่
เออผมใส่เป็นแหนบ
เอาเผาเดียวละเปลืองน้ำมัน
เออนั่นล่ะ
แต่ว่าเผาเดี๋ยวนี่แต่ว่าบ่ต้องเอาถุงลมออก
บ่ต้องเอาถุงลมออก
ใส่แหนบ
บ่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 ใส่เอาแต่ถุงลมนี่ล่ะ
เอาถุงลมก็ได้ตัว
เออ
นั่นล่ะมันก็พอดีเลยบ่ได้เห็นหยังดีๆมันยาวไปบ่มันพอดีเด้เราเป็นสร้าง
เนาะมึงตัวดำอยู่นี่ล่ะเจ้าเบิ่งเพิ่น
เขาตัดไปท้ายก่อน อย่างเงี้ยผมเลื่อนไปหน้าได้อยู่
เป็นไงเป็นยังไง
เออเลื่อนเลื่อนไปอีกได้นั่นล่ะ
มักแล้ว
เจ้าเจ้าอยากได้เงาเท่าใดเดี๋ยวผมสิเฮ็ดกระบะมาให้เป็นล้านกันโลก
มักแล้วก็เอาตัว ใส่ข่อยไปเบิ่งกระเป๋าเจ้าเจ้ามักรถเขามักรถเขา แม่ เอฟ ซี โอ้ยเอ็ดคือเอ็ดคือเบ้ยเพราะว่าได้จกมาแบ่งพันละซาน พุ่นพุ่น เปิดกระเป๋าใดก็หาจกหาบ่มี
จำไว้แสนหนึ่งสั่งถึงเนี่ย
โอ้นี่นะ
โอ้โหเอาไปเลย
เอาแล้วพี่ เอฟ ซี งานนี้ผมว่า
อันนี้มันมา
เซ็ตแท้ๆละงานนี้
เอารถ สิเอามาไว้จังไหนนี่มันสามคันสี่คัน รถเจ็ดแปดคันสองสิบล้อบ่ทันได้ไป
เออ เอาเล่นของคือผมแล้วนั่นผมว่าแล้วนั่นผมว่าแล้วเล่นของคือผมแล้ว
อืม
เจ็ดเจ็ดร้อย
ไม่ละ
เจ้าดีเจ้ามาตกคือข่อยติ
พอ
โอ้
มันนี่เราเป็นของข่อยแท้
ดี
เอาตัวนี้เดี๋ยวมันนี้
มึงสองพี่ ไง เดี๋ยวพี่พี่พี่ สักวันหนึ่งต้องเป็นของข้า
พุ่น พุ่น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  เอฟ ซี เบิ่ง พุ่นโอ้ยพุ่นพุ่น เว้ย
อาจดูมันเก่านะครับแต่ว่าเราก็ต้องตกแต่งทำสีทำอะไรมันก็อย่างว่าแหละเนาะรถนอกเนาะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
อืม ธรรมดารถเขาใช้มาแล้วนะ
ของก็ใช้มาแล้วนะครับถ้าเราตกแต่ง
แต่ว่า เรา เอาซื้อตามเงินเฮา
ซื้อซื้อตามเงินนะครับ
ถ้าเราจะไปเอารถใหม่ออกจากห้างเลยก็สามสี่ล้านเนาะเราไม่มีเงินขนาดนี้ก็จะตายแล้วไปเมฟซี่
โอ้ไม่ได้ ใช่ โอ้เครื่องสี่ร้อยบินเหมือนบินเหมือนนก
เบยเบยเบยหุ่น <laughs> นกเจ้าอยากได้ขาดที่ได้บินมากคือนกเจ้าคือว่าดิ
บอกบอกโอ้โห อ่ะคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็มา รีวิวรถนะครับเจ้าของอู่ขอบคุณนะครับคุณ อูธีรพงศ์นะครับเอ่อ การช่างนะครับที่ให้เกียรติได้มาถ่ายทำนะครับวันนี้ก็มาดูแล้วครับก็ยังสนใจอยู่ยังคุยราคายังมันไม่แน่ไม่นอนเนาะ
ครับ
เอฟซีครับเผื่อผมถูกหวยจริงๆนะครับก็รอ
ครับผม มาเลยเห็นบ่
มาเลยเพราะว่าลอตเตอรี่ผมให้ เอฟ ซี ดูแล้วสาธุเด้อนะครับรอติดตามคลิปหน้านะครับว่าพ่อดองนะครับพ่อทองคำจะสนใจรถอยากได้เหมือนผมไหมนะครับสวัสดีครับ
ครับ